สวัสดีค่ะ วันนี้มาปั้นหุ่นไล่กานะคะ ในธีม Halloween เดือนนี้เราก็ปั้น Halloween กันหลายๆตัวไปเลย ขึ้นมาจากฟักทองนะคะ แล้วก็ใช้ move ดึงตรงหัวให้มันบานๆออกไป ทำฟักทองอย่างไรใช้ radial นะคะ เดี๋ยวจะมีทำให้ดู จะมีอีกอันนึงที่เป็นฟักทองเลยนะคะ จะทำให้ดูช้าๆเลยค่ะ อ่า ทีนี้เจาะปากนะคะ พอเจาะปากเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำส่วนหัวเสร็จแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น ทรี ดี ใช่ไหม เราก็ต้องหมุนด้านอื่นๆดูด้วยนะคะ เราก็จะดึงในช่วงคางเนี่ยให้มันยื่นออกมาข้างหน้านิดหนึ่ง หลังจากนั้นเราทำตัวแล้ว ตัวนี้ก็มาจากทรงกระบอกนะคะ รวมไปถึงพวกแขนขาที่เราจะทำต่อไปก็จะใช้ทรงกระบอกแบบนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้มาทำเสื้อซะหน่อยโดยการใช้มาร์คช่วย พอมาร์คให้เป็นรูปทรงที่ต้องการเสร็จแล้ว เราก็จะไป extract มันออกมานะคะ นี่ทำขาแล้วเห็นไหม พอก็โคลนจากอันเดิมมาแล้วนะคะ โคลนจากตัวมาใส่ รวมไปถึงแขนด้วย อืม ไม่อยากจะปักตรงกลางมันจะดูน่ากลัวไป อันนี้ก็ไปทำรองเท้าบูทกับถุงมือมาใส่ให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการก็ไม่ยาก ถ้าใครอยากจะรู้เดี๋ยวบอกไว้นะคะ ในคอมเมนต์ เดี๋ยวจะมาทำให้ดู อันนี้ก็ทำจมูกนะคะ เป็นการเพิ่มเติมรายละเอียดและ ปรับทรงหน้าอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะคะ แต่งเติมไปตามที่เราต้องการ เพลง Halloween นี่มันน่ารักนะคะ ใช้มาหลายคลิปแล้ว เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ มันมีให้เลือกเยอะเหมือนกันใน CapCut นะคะ สะดวกจริงๆ อันนี้ใส่เขี้ยวให้มันดูน่ากลัวนิดนึง น่ากลัวไหมคะ อ่า ปรับรูปทรงชุดนิดนึงนะคะ ให้เสื้อมันป่องๆ แล้วก็จะใส่โบให้ด้วย โบนี่เดี๋ยวเราก็จะ เอ่อ เขียนลายให้ด้วยนะคะ โบนี่เคยสอนทำไว้แล้วนะ ในคลิปอื่นๆนะคะ ลองไปดู ใส่หูอีกนิดนึง ใส่คิ้วด้วย คิ้วอันเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดๆกลมๆนะคะ ทั้งหมดที่ทำในตัว Halloween นี่จะมีคิ้วเป็นจุดกลมๆเหมือนกัน เดี๋ยวรอติดตามนะคะ น่าจะมีประมาณ สามสี่ คลิปนะคะ ที่เป็น Halloween อ่า อันนี้ใส่ งอดๆ เขาเรียกอะไรหรอ แบบยอดอ่อนนะคะ ยอดอ่อน ใครชอบกินฟักทองบ้างไหม พลอยชอบกินฟักทอง ผัดไข่ เออ อร่อยนะคะ แต่ว่าใช้เวลาในการทำนิดนึง เพราะว่าฟักทองมันค่อนข้างสุกยาก <laughs> มันเกี่ยวอะไรกันนะคะ ก็อยากพูดให้ฟังเฉยๆนะ อ่ะ ทีนี้มาทำสีนะคะ ทำสีนี่ก็จัดได้ตามใจ ตรงรองเท้าเนี่ยค่ะ อ่า ถ้าเราตัดแยกชิ้น เราไม่ได้ใช้แบบ ให้มันเป็นชิ้นเดียวกันน่ะ แบบ mirror อย่างเงี้ย เราก็จะปรับแต่ละข้างให้มันไม่เหมือนกันได้นะคะ หรือใครกด mirror ไปแล้วก็จัด จัดอะไร <laughs> ใช้ split นะคะ ตัดมันออกมาแยกข้างกัน เราจะได้หมุนขาเขาให้เป็นคนละแบบได้นะคะ เขียนลาย เขียนลายนี้เปิด symmetry ด้วยนะคะ จะได้ช่วยให้ลายมันสมมาตร เนี่ยเห็นไหม ข้างหนึ่งเปิด symmetry ข้างหนึ่งไม่เปิดนะคะ ตรงนี้ทำกระดุมให้ดู เดี๋ยวเราจะเอากระดุมมาใส่นะคะ กระดุมก็มาจากทรงกระบอกนี่แหละนะคะ ปรับข้างนอกให้ใหญ่กว่าข้างใน แล้วก็ตัดกัน หลังจากนั้นพลอยก็จะ เอ่อ เพิ่มรูกระดุมนะคะ โดยการโคลนชิ้นเดิมนั่นแหละค่ะ แล้วก็เพิ่มจำนวน ให้มันมีกลมๆเล็กๆอยู่ข้างในอีกสี่ชิ้น แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดนะคะ ไม่ยากอะไร กระดุมนี่ เอ่อ มันเพิ่มความน่ากลัวให้ได้ ถ้ามันไปอยู่ที่ตา มีใครเคยดูเรื่องแคโรไลน์ไหมคะ พลอยเป็นแบบแฟนคลับของแคโรไลน์นะ ดูเป็นสิบสิบรอบเลยนะคะ ชอบมากๆเลยทีเดียว มันจะเป็นเรื่องที่ออกดูเป็น character dark ๆหน่อยนะ แต่ก็สนุกดีค่ะ สนุกดี อยากให้มีใน Prime หรือว่า Netflix มากเลย แต่ว่าไม่มีนะคะ อ่า เอาค้างคาวที่ทำคราวที่แล้วมาใส่ให้เพราะว่ากันความเงียบเหงา ตามสไตล์เราไม่ชอบให้เงียบเหงานะคะ ต่อมาก็เขียนสีเพิ่มเติมนะคะ เป็นการตกแต่งในขั้นสุดท้ายและ อ่า อาจจะเห็นก่อนหน้านี้มีตรงที่เขียนไปแล้วนะคะ อันนี้พลอยมาลบใหม่ เพราะว่าเปลี่ยนสีตรงหัวเขานะคะ ตอนแรกมันออกเหลืองไปหน่อย อยากให้ออกส้มๆนิดหนึ่ง อ่า เปิดตา เปิดตา ปิดตา เปิดตา จบแล้วสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ